สวัสดีค่ะ สวัสดีจากช่องเสือใหญ่ชาแนลนะคะ วันนี้แม่ดอลล่า และพี่เสือใหญ่พาเพื่อนๆมาชม ต้นไม้อีกแล้วนะคะ วันนี้แม่ดอลล่าจะ พามาอัปเดตการ ปลูกเสน่ห์จันทร์แดง กับเสน่ห์จันทร์ดำด้วยเหง้านะคะ ว่า ได้ผลเป็นอย่างไรนะคะ ผ่านมาแล้วประมาณ 2-3 สัปดาห์นะคะ เหง้าของเสน่ห์จันทร์ดำกับเสน่ห์จันทร์แดง แตกยอดแล้วค่ะ แตกยอดดีมากนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ นี่นะคะ นี่คือเสน่ห์จันทร์แดงนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะแม่ดอลล่าฝังเหง้าเขาอย่างนี้ ลงดินเลยนะคะ ดินหมักใบไม้ คือเหง้าที่ได้มาเนี่ยยาวมากค่ะ แม่ดอลล่าก็เลยตัดเป็น2ท่อน แล้วก็ฝังเหง้าเขาไว้ในดินหมักใบไม้นะคะ ใส่ถุงดำไว้ การฝังเหง้าของแม่ดอลล่านี่ก็คือ จะ ให้เหง้าเขาโผล่พ้นดินขึ้นมานิดนึงนะคะ ให้เหง้าเขาลอยโผล่พ้นดินขึ้นมานิดนึงเห็นไหมคะเนี่ยค่ะ จะไม่ฝังแบบมิดดินเลยนะคะ เสร็จแล้วเวลาแม่ดอลล่ารดน้ำก็จะรดบริเวณรอบๆให้เขาชุ่มนะคะ ถ้าดินเขายังอย่างนี้อยู่เนี่ยค่ะ ปั้นติดอย่างเงี้ย ดินยังปั้นติดอย่างเงี้ย ก็คือดินยังมีความชื้นอยู่ แม่ดอลล่าก็จะไม่รดน้ำนะคะ จนกว่า บริเวณด้านหน้าของเขาเนี่ย จะไม่มีความชื้นนะคะ แม่ดอลล่าก็จะรดบริเวณรอบๆ ก็จะทำให้เหง้าไม่เน่านะคะ แล้วก็แตกยอดเร็วนะคะ ทั้งหมด แม่ดอลล่าได้มา4เหง้านะคะ เสน่ห์จันทร์แดงก็ตัดเป็นเหง้าละ2ท่อนนะคะ มีเหง้าหนึ่งที่ไม่ตัด ก็สรุปแล้วแม่ดอลล่าได้4ถุงดำนะคะ นี่ก็คือเสน่ห์จันทร์แดงนะคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ ตาเขาแบบ เนี่ย จากเหง้าหนึ่งนะคะ อันนี้ก็เหมือนกันค่ะเนี่ย วิธีนี้ได้ผลนะคะ นี่ค่ะ อีกเหง้าหนึ่งก็ แตกแล้วค่ะเนี่ย ส่วนเหง้านี้ยังไม่แตกนะคะ ไม่แน่ใจ ว่า เขาจะให้หรือเปล่า แต่ว่ายังไม่เน่านะคะ เดี๋ยวแม่ดอลล่าต้องรื้อใหม่ว่าเป็นยังไงนะคะ เขายังไม่มีสัญญาณเลย ส่วนเง่านี้ โอ้โห แตกมาเนี่ย อันนี้ก็จะแตกอีกนะคะ ได้ผลดีมากค่ะ ถุงนี้ก็เหมือนกันค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ทั้งสองเลยที่แม่ดอลล่าตัดแล้วก็ฝังไว้ก็แตกแล้วค่ะ ส่วนตัวนี้ก็คือเสน่ห์จันทร์ดำนะคะ แม่ดอลล่าซื้อมาผ่านเพจ แล้วก็เอามาลงถุงดำไว้นะคะ โอ้โห ดูสิคะเพื่อนๆ เขาคลี่ใบใหม่ให้แล้ว สวยงามมาก นี่ค่ะ ก็ฝังเง่าเหมือนกับเสน่ห์จันทร์แดงนะคะ เสน่ห์จันทร์ดำก็เหมือนกันนะคะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ เขาแตกตาให้เนี่ย ก็เป็นว่านมงคลนะคะ สำหรับคนที่ค้าขาย สำหรับคนทำงานนะคะ สำหรับประชาชนทั่วไปนี่แหละค่ะ เชื่อว่าเรียกทรัพย์เข้าบ้านนะคะ ปลูกไว้หน้าบ้าน เรียกทรัพย์เข้าบ้าน เสน่ห์จันทร์แดง เสน่ห์จันทร์ดำ เหลือเสน่ห์จันทร์ขาวนะคะ ที่แม่ดอลล่ายังไม่ได้หามาปลูกนะคะ ถ้าได้ครบ3นี่ก็ถือว่าสมบูรณ์แบบมากเลยนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวแม่ดอลล่าจะยกให้มาดูใกล้ๆนะคะเนี่ย เห็นไหมคะเพื่อนๆ ใบของเสน่ห์จันทร์ดำ ดูก้านเขานะคะ แล้วใบเขาก็จะตามเพจนะคะ ใบของเขาก็จะเป็นสีดำเลยนะคะ ก็รอมาอัปเดตดูนะคะว่าเขาจะดำจริงไหม เขาจะไม่ออกเขียวนะคะ เขาจะเป็นใบสีดำเลย ส่วนเสน่ห์จันทร์แดงเนี่ย เสน่ห์จันทร์แดงเนี่ย ก้านใบของเขาจะเป็นสีแดงเลือดหมูนะคะ เนี่ย เริ่มมาแล้วค่ะ นี่คือเสน่ห์จันทร์แดงนะคะ ก้านใบเขามีสีแดงเลือดหมู ส่วนตัวนี้เสน่ห์จันทร์ดำจะมีใบสีดำนะคะ ก้านดำสีดำนะคะ ก็รอดูเขาโตก่อนนะคะว่าจะเป็นไปตามนั้นหรือไม่นะคะ ก็นี่คือต้นไม้ที่แม่ดอลล่าปลูกนะคะ ด้วยดินหมักใบไม้ สวยสดงดงามนะคะ ส่วนตัวนี้ถ้าเขาโตเต็มที่แล้วก็รากเขาทะลุถุงดำก็ต้องเปลี่ยนมาใส่กระถางหรือว่า ปลูกลงดินนะคะเพื่อนๆเขาจะได้กอใหญ่ๆ กอใหญ่ๆใบใหญ่ๆอันนี้แบบ ในเพจเนี่ยกอใหญ่มากใบใหญ่มากแล้วก็สวยสวยจริงๆนะคะเพื่อนๆดีใจอ่ะซื้อมาแล้วเขาปลูกเขาแล้วเขาโตแล้วเขารอดอย่างเงี้ยค่ะ ก็รู้สึกว่า มีความชื่นใจมีความดีใจนะคะ ส่วนตัวนี้ก็คือที่เล่ามาก็คือเอามาจากสวนธรรม คีตศิลป์โคราชนะคะแบ่ง เง่ามาปลูก ตัวนี้รื้อดูดีกว่าค่ะว่าเขาเกิดปัญหาอะไรนะคะเพื่อนๆ อุ๊ย เดี๋ยวแม่ดอลล่ารื้อดูดีกว่า โอ้ยเห็นไหมคะ แม่ดอลล่าใจร้อนเกินไป ที่จริงอ่ะเขากำลัง ออกรากนะคะที่จะแตกตาต่อไป แม่ดอลล่าต้องฝังคืนนะคะเห็นไหมคะเขาไม่ได้เน่าเลยเพียงแต่ รอเวลาที่เขาจะแตกยอดนะคะเพื่อนๆ เนี่ย ถ้าอย่างนี้ก็คือรอดแล้วนะคะ ฉะนั้นการปลูกต้นไม้เนี่ยเราใจร้อนไม่ได้นะคะบางครั้งแบบโอ๊ยทำไมมันไม่ได้ผลทำไมมันเป็นอย่างโน้นอย่างนี้ที่จริงอ่ะเขาก็เหมือนกับว่า เตรียมความพร้อมของเขาคือเขา ให้รากก่อนแล้วค่อยแตกหน่อนะคะเพื่อนๆ อันนี้แม่ดอลล่ารื้อออกมาแล้วก็ต้องฝังลงไปใหม่นะคะ โอ้โหดูรากเขาค่ะ ไม่เน่าไม่เสียนะคะ ยังสมบูรณ์แบบอยู่เลยเดี๋ยวแม่ดอลล่าต้องปลูกลงไปใหม่นะคะ นี่ค่ะเห็นไหมคะ หน่อของเขาหน่อหรือรากนี่ น่าจะเป็นหน่อนะคะเพื่อนๆ ตาค่ะตาหน่อนี่ตัวนี้ค่ะ อ๋อค่ะ ฉะนั้นเพื่อนๆคะถ้าเพื่อนๆ อยากปลูกเสน่ห์จันทร์แดงเสน่ห์จันทร์ดำเสน่ห์จันทร์ขาวเนี่ย ถ้าไม่มั่นใจว่าซื้อเง่ามาแล้วเขาจะรอดหรือไม่เนี่ยปลูกแบบแม่ดอลล่านะคะ ปลูกแบบแม่ดอลล่าเลยค่ะก็คือการฝังเง่า ลงถุงดำให้เขาโผล่พ้นดินมานิดหนึ่งนะคะการรดน้ำก็คือรดบริเวณรอบๆถุงนะคะถ้าถุงดำนั้นยังมีความชื้นอยู่ ก็ไม่ต้องรดน้ำเพิ่มนะคะ ตอนอนุบาลเขา ก่อนที่เขาจะแตกหน่อแตกยอดเนี่ยเราควรที่จะเอาไว้ในโรงเรือนหรือว่าไว้ในตัวอาคารหลบฝนหน่อยค่ะเพราะว่าไม่งั้นน่ะถ้าเขาโดนฝนมากๆเง่าเขาอาจจะเน่าได้นะคะเพื่อนๆก็อนุบาลอย่างนี้ โดยแบบนี้นี่ได้ผล แสดงว่าได้ผล 100% เลยนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าเง่าหนึ่งที่แม่ดอลล่าคิดว่าเขาอาจจะเน่าอย่างเงี้ยพอถอนออกมานี่เขากำลังสร้างรากนะคะ ลงหลักปักฐานอยู่แม่ดอลล่าก็รื้อเขาออกมาแล้ว ต้องฝังลงไปใหม่ค่ะ นี่ค่ะนะคะ ว่านมงคลนะคะ ว่านมงคล ว่านที่กำลังเป็นกระแสอยู่นะคะว่าว่านนี้ควรหามาปลูกนะคะ ก็ได้มาแล้วแม่ดอลล่าได้มาแล้ว2ตัวนะคะ ก็คือเสน่ห์จันแดงกับเสน่ห์จันดำเหลือเสน่ห์จันขาวนะคะ ที่จะหามาปลูกให้ครบ ก็วันนี้ก็แม่ดอลล่าก็พาเพื่อนๆมาดูนะคะ มาอัปเดตการลงเหง้าว่านเสน่ห์จันแดงกับเสน่ห์จันดำนะคะ ว่าที่แม่ดอลล่าลงไว้เนี่ยได้ผล 100% เลยค่ะ ไม่มีเหง้าไหนเน่าเลยนะคะ แล้วก็แตกยอดแตกหน่อได้ดีมากนะคะ ส่วนต้นอื่นเห็นไหมคะ อะโกลนิมาช้างแดง นี่ค่ะ นี่ค่ะอะโกลนิมาช้างแดง ถุงเงินถุงทองเนี่ย เห็นไหมคะ โอ้โห ใบเบอเร่อเบอเทอร์ นี่ยังเป็นถุงทองอยู่นะคะ นี่ก็ถุงทองนะคะ ถุงทอง2ใบ อันนี้ถุงเงินนะคะ นี่ถุงเงิน โน่นก็ถุงเงิน ถุงเงิน2ใบ ก็ด้วยสูตรดินหมักใบไม้นะคะ แล้วก็ปุ๋ยบำรุงก็คือปุ๋ยผงชูรส1ช้อนชา น้ำส้มควันไม้1ช้อนชา น้ำ1ลิตรรดนะคะ ส่วนตัวนี้แม่ดอลล่ายังไม่ให้ปุ๋ยบำรุงเพียงแต่ปุ๋ยหมักใบไม้นี่แม่ดอลล่าผสมปุ๋ยขี้วัวที่หมักแล้ว ลงไปก่อนที่จะฝังเหง้าเขานะคะ ก็ได้ผลดีค่ะ ดีมากค่ะ ดีมาก ดีจริงๆนะคะ นี่ค่ะ เอาไม่บังเฟรมละลูก นี่คือ สวัสดีครับสิลูก สวัสดีครับ วันนี้พี่เสือใหญ่กำลังจะเข้าออฟฟิศนะครับ วันนี้คุณแม่ทัดดอกบัวตองให้นะครับ วันที่ 20 นี้พี่เสือใหญ่ก็จะอายุครบ 16 ปีแล้วครับ นะ เริ่มเป็นเกษตรกรช่วยแม่ปลูกต้นไม้นะครับ นี่ค่ะเพื่อนๆค่ะ ก็ลองทำตาม แม่ดอลล่าดูนะคะ ถ้าได้เหง้าของเสน่ห์จันทร์แดง เสน่ห์จันทร์ดำ เสน่ห์จันทร์ขาวมา ก็ลองปลูกวิธีเดียวกันกับแม่ดอลล่านะคะ ได้ผลเลิศมากนะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่แวะเข้ามาชมคลิป ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ